อย่าใช้คำว่าคนเฮาต้นทุนบ่เท่ากันเนาะตราบใดที่เจ้าเองเนาะยังบ่ทันพยายามเฮ็ด อย่างเต็มที่เนาะเฮ็ดอย่างสุดกำลัง เพื่อที่จะให้ได้สิ่งที่เจ้าต้องการเนาะ สบายดีเนาะทุกคนเนาะเชื่อว่าหลายคนเนาะ ก็ได้ยินคำเว้าเหล่านี้เนาะแลเองก็ได้ยินเนาะแลขัดใจเนาะเอ้ยเป็นหยังคนเราต้องบอกว่าต้นทุนบ่เท่ากันเนาะต้นทุนบ่เท่ากับคนอื่น เพราะว่าเฮาเป็นแบบนี้แบบนั้นเนาะแต่เลยสิบอกว่าเนาะทุกคนเนาะมีต้นทุนเท่ากันเนาะ ทุกคนที่มีต้นทุนเท่ากันก็คือเรื่องของเวลาบ่ได้หมายถึงทรัพย์สินเงินคำเนาะถ้าเฮาต้องการที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะทุกคนเนาะเฮาก็สามารถเปลี่ยนแปลงคือกับคนอื่นได้เป็นว่าโดยเฉพาะเนาะในยุคนี้เนาะคือเป็นยุคที่ ทุกอย่างเนาะมันเอื้ออำนวยในการที่เฮ็ดให้เราสามารถร่ำรวยได้เนาะ เมื่อเว้าถึงวันนี้เนาะทุกคนก็อาจจะว่าเอ้า แลรวยเหรอวะบ่เนาะแลก็บ่ได้รวยเนาะแต่แลเป็นคนหนึ่งที่พยายามคือว่าผลักดันตัวเองเนาะเพื่อที่จะไปอยู่เส้นทางของคนที่ร่ำรวยเนาะหรืออาจจะบ่ร่ำรวยก็ได้แต่ว่าแลต้องการแบบ ไปกินข้าวไปกินอาหารต่างๆเนาะแต่ว่าเฮากินอาหารแบบบ่ต้องเบิ่งราคานะเนาะแล้วก็นอนตื่นแบบบ่ต้องเบิ่งโมงเฮ็ดเวียกเนาะคือแลต้องการแบบนั้นเนาะแลบ่ต้องการเป็นคนที่ร่ำรวยแลแค่ต้องการเป็นคนหนึ่งที่มีอิสรภาพเนาะทางด้านเวลาเนาะ แล้วก็เรื่องการเงินพร้อมเนาะ นี่เชื่อว่าหลายคนก็ต้องการแบบนี้คือกันแม่นบ่ แล้วแต่ละคนหลายคนเนาะเบิ่งแต่ละคนเนาะหลายคนก็สิว่าว่า เอ้ยเจ้าเว้าแบบนี้ได้เพราะต้นทุนเจ้าสูงกว่าเจ้าเฮ็ดแบบนั้นได้เพราะต้นทุนเจ้าสูงกว่าข้อยเฮ็ดบ่ได้เพราะต้นทุนข้อยต่ำแต่แลสิบอกว่าเนาะ คำว่าต้นทุนต่ำของเราเนาะเฮาได้เฮ็ดหยังแหน่ละที่มันเอื้ออำนวยให้เฮาเนาะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ที่มันเอื้ออำนวยให้เฮาเนาะสามารถแบบ อ่าเกิดว่าลืมตาอ้าปากเนาะให้ชีวิตการเป็นอยู่ของครอบครัวเฮาดีขึ้นเนาะ ซึ่งหลายคนก็เว้าแต่ว่าต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำเนาะ แต่ถามในความเป็นจริงแล้วเฮาได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะที่มันเอื้ออำนวยให้เฮาเนาะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองยกระดับชีวิตการเป็นอยู่ของเราณปัจจุบันนี้เนาะเพื่อให้เฮามีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตเห็นบ่ อันนี้หลายคนเนาะกติแต่เรื่องต้นทุนเนาะ แต่แลสิบอกว่าต้นทุนของทุกคนมีเท่ากันหนึ่งมื้อทุกคนมีสาวสี่ชั่วโมงเท่ากันเห็นบ่ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นพนักงานประจำเนาะพนักงานประจำเห็นยังไง เขาก็จะเฮ็ดเวียกประมาณหยังแปดโมงเช้าแม่นบ่อ่าหาห้าโมงแลง อ่าอันก็คือพนักงานประจำบ่แสดงว่าหลังจากนั้นก็คือเขาว่างแม่นติเขาก็สามารถเอาเวลาหลังจากนั้นไปศึกษาเรียนรู้ต่อ หรือบางคนสิบอกว่าเออข้อยเฮ็ดเวียกประจำก็จริงแต่ว่าข้อยมี โอ ที ถ้า โอ ที เราก็บวกไปอีกมื้อนึงสี่ชั่วโมงเนาะสี่ชั่วโมงจากแปดชั่วโมงเนาะมาบวกอีกสี่ชั่วโมงก็เป็นสิบสองชั่วโมงแล้วยังเมื่อยังมีเวลาอีกครึ่งมื้อแม่นบ่มีเวลาอีกสิบสองชั่วโมงเขาก็แบ่งเอาเวลาเหล่านั้นแหละเนาะมาศึกษาเรียนรู้มาพัฒนาตนเอง มาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะ มื้อละสองมื้อละสามชั่วโมงเนาะ เขาก็เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จากสามปีถึงห้าปีเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอน ถ้าใครบอกว่าเฮ้ย สิ่งที่เจ้าแนะนำมาเนาะมันเป็นสิ่งที่ ข้อยลองเฮ็ดแล้วมันบ่ดีเนาะเออข้อยลองเฮ็ดแล้วแบบมันบ่โอเค มันแต่เมื่อยซื่อๆ แล้วก็กล้าการันตีเลยว่าเนาะกล้าการันตีให้โทรมาด่าเลยว่า สิ่งที่แลบอกไปเนาะสิ่งที่แลแนะนำไป มันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะหรือถ้าใครอยากรู้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะอยากรู้วิธีทางว่าเฮาสิเอาชีวิตของเราตอนปัจจุบันนี้เนาะปัจจุบันนี้แหละ ไปสู่เส้นทางครับ อ่าแบบมีอิสระมีอิสระทางด้านเวลาและการเงินเนาะ อ่าเฮาก็มาปรึกษากันได้ถ้าว่าตอนนี้แลรวยหรือบ่แลก็ยังบ่รวยแต่ว่าแลเป็นคนหนึ่งที่หาทุกวิธีทางเนาะที่ให้ตนเองเนาะก้าวไปสู่จุดนั้นเนาะ ซึ่งแรกก็ได้ไปอ่านหนังสือเนาะอ่าแล้วก็ไปศึกษาจากคนที่ประสบผลสำเร็จเนาะที่มีอิสระทางด้านเวลาแล้วก็มีอิสระทางด้านการเงิน อาจจะบ่เป็นคนรวยเนาะแต่ว่ามีอิสระเนาะ แรกก็ไปเห็นหลายๆคนที่เขาเจ้าประสบผลสำเร็จเนาะ คือ สิว่าบางคนก็เป็นคนลาวเนาะบางคนก็เป็นคนต่างประเทศ บางคนก็จากหนังสือจากอินเทอร์เน็ตเนาะ แต่ว่าคนเรานี่หลายคนเนาะเขาเจ้าก็ใช้เวลาประมาณอยู่สามปีถึงห้าปีเขาเจ้าก็ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ บางคนจะบอกว่าค่อยก็เริ่มเฮ็ดคือกับกระบอกนี่แหละแต่ว่า เฮ็ดมา ได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ามันก็บ่มีหยังดีขึ้นเนาะเฮ็ดให้เมื่อยซื่อๆ ซึ่งแรกจะบอกว่าเนาะในการลงมือเฮ็ดเนาะบางคนจะบอกว่าเฮ็ดหนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อแล้วแต่ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งเดือนเนาะ ซึ่งถ้าเราเฮ็ดต่อเนื่องส่ำนี้ มันเฮ็ดให้ให้เราเมื่อยซื่อๆมันจะบ่สามารถแบ่งเราได้เนาะ ซึ่งถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเนาะและการการันตีว่าต้องเฮ็ดอย่างน้อยๆเนาะสามถึงห้าปี เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนเนาะเพราะว่า คือว่าเรื่องทุกเรื่องเนาะ ทุกอย่างในโลกนี้และเชื่อว่ามันมีเหตุผลของมันเห็นบ่มันมีเหตุผลของมัน ถ้าเราอยากรวยเนาะเราเฮ็ดต่อเนื่อง ถ้าคนอื่นเห็นเขาเจ้าก็อาจจะสนับสนุนให้เราคือกัน เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราคือกันเห็นบ่เพราะว่าเราพยายามจริง ๆ แต่ว่าถ้าเฮ็ดเนาะแค่ช่วงระยะเวลาใดหนึ่งไผก็เฮ็ดได้เนาะ และมันก็จะบ่ประสบผลสำเร็จแน่นอน มันก็เมื่อยซื่อๆเนาะ ถามว่ามีคนรวยแบบไวมีบ่มีเนาะคือสามถึงห้าปีแรกบอกว่ารวยไวนะบ่ได้ภาษาเนาะรวยไวแล้ว บางคนเนาะเราสังเกตเนาะชีวิตรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยเนาะที่เคยเฮ็ดเวียกประจำมาบางคนเฮ็ดเป็นสิบปีสามปี แต่ชีวิตก็มีแค่นั้น แต่บางคนเนาะเฮ็ดเวียกสามสี่ปี ก็รวยก็มีแม่นบ่แต่สำหรับแรกแรกคิดว่าสามถึงห้าปีเนาะ รวยไวแล้วรวยไวเนาะ อ่าแต่คันรวยง่ายถามว่ามีบ่บ่มีเนาะคนรวยไวมีเนาะแต่คนรวยง่ายบ่มีเนาะปัจจุบันนี้ ยิ่งเรามีอินเทอร์เน็ตเนาะมีสื่อหลายๆอย่างที่มันเอื้ออำนวยให้เราสามารถประสบผลสำเร็จได้ไวขึ้นเนาะเผลอๆเนาะอาจจะบ่ฮอดสามปีเผลอๆอาจจะบ่ฮอดห้าปีเนาะ ซึ่งมันมีวิธีการหลายๆอย่างเนาะคือที่แรกว่าเมื่อกี้เนาะทุกคนมีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเห็นบ่แต่ว่าเราสิใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราเนาะให้มีค่าได้จั่งใด เราสิใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงของเราเนาะให้มีประโยชน์หลายกว่าคนอื่นแนวใด และเองก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่เฮ็ดเวียกประจำคือกัน แต่แรกก็แบ่งเวลามื้อละน้อยเนาะมื้อละ สองถึงสาม ชั่วโมง สมมุติว่าเราตื่นปกติเนาะตอนเช้าเราตื่นจักโมงเราตื่นเจ็ดโมงเนาะเพื่อเราอาบน้ำไปกินข้าวไปเวียกแปดโมงเนาะ เราก็ตื่นเช้ากว่านั้นอีกหน่อยหนึงตื่นหกโมงหรือหกโมงครึ่งเพื่อใช้เวลาในการอ่านหนังสือมื้อละน้อยเนาะมื้อละสามหรือสามสิบนาทีก็ได้ หรือถ้ามีเวลาหลายกว่านั้นก็อ่านหนึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะตื่นนอนอ่านก่อนสินอนอ่านเนาะโทรศัพท์มือถือหยังต่างๆก็ปะไว้ก่อนเนาะ อ่าก่อนที่จะนอนก็อ่านหนังสือเพื่อได้ ทุกอย่างเนาะมันมีการเรียนรู้มันมีต้นทุนของมันเนาะคือที่บอกว่าเมื่อกี้นี้เฮาบ่มีต้นทุนเนาะคนอื่นต้นทุนสูงกว่า ต้นทุนของทุกคนเท่ากันก็คือเฮาสามารถเรียนรู้ได้เฮาสามารถพัฒนาตัวเองได้ ก็คือเรื่องของความรู้เนาะถึงว่าโลกของเรามันจะมีก็มี YouTube มีอินเทอร์เน็ตมีหยังต่างๆเนาะที่ว่าให้ความรู้หยังต่างๆคือกับอะไรแหละปัจจุบันนี่แหละถามว่ามันดีบ่แต่ดีเนาะและก็บอกว่ามันดี แต่ว่า ถ้าจะดีกว่านี้เนาะและแนะนำให้ทุกคนไปอ่านหนังสือดีกว่าเนาะเพราะว่าเราอ่านหนังสือนี่ มันสิเป็นการปลูกจิตสำนึกของเราไปเลยเนี่ยก็เป็นการปลูกฝัง สิ่งที่เราอ่านเนาะแล้วสมองเราก็จะได้คิดเนาะ สมองเราจะได้คิดไปนำ สิ่งที่เราอ่านเนาะมันก็จะใคร่ครวญไปปุ๊บเราก็จะมีกระดับมีไอเดียเกิดขึ้นเนาะไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ถามว่าเบิ่งวิดีโอแบบนี้ได้บ่ก็ได้เนาะทางบ่มีเวลา แต่ว่า เราเบิ่งวิดีโอเนาะเราเบิ่งไปปุ๊บเนาะเราอาจจะได้ในตอนนั้นเลยเนาะมันจะได้ภาพตอนนั้นเลย แต่พอเวลาผ่านไปเราก็ลืมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาแบ่งปันแค่นี้เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ๆ